กับสบายดีและสวัสดีเด้อเอฟซีสุพรานทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะยินดีต้อนรับกระชูซ่องเบาเตียงทองแชนแนลอีกแล้วพี่น้องวันนี้เรากับสิไปดลินน้ำยูทูบเบอร์พี่น้องยูทูบเบอร์กะดังพอสมควรอยู่เนาะกะพี่น้องบองทีหูจักคุณนหนาคุณนตายกันดีพี่น้องดังสําหรับในบ้านหัวย่างนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นยอดซับหลายกุมูเนาะคนนี้เนาะพี่น้องคือ ทานพ่อสตูดิโอนั่นเองพี่น้องพี่น้องคงจีเคยเห็นหน่ะเห็นตากันดีเนาะมื่อวานนี้เฮากับสิไปหาเพิ่นพี่น้องสิไปหลินน้ำเพิ่นเนาะและหูว่าเพิ่นทีอยู่เพื่อนหรือบ่อเนาะแต่เมื่อวานนี้เฮาสิไปหลินน้ำเพิ่นแล้วก็สิไปรีวิวบ้านเพิ่นเลยว่าบ้านยูทูบเบอร์ดังของหัวย่างนี่งามบ่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปส้มน้วยกันได้พี่น้องไปร้องของแต่บ้านเฮาเนาะ ເບິ່ງໄປຊົມນໍາກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງວ່າອ່າໃຫ້ບ້ານເພິ່ນຊິເປັນຈັ່ YouTuber ອັນຄອນ i ະຕູດິ ทีเรียบร้อยแล้วเนาะเนาะพี่น้องก็น,นี่ก็คือบ้านห่วยยางน,นี่เองเนาะพี่น้องบ้านที่ฮามาตะกอนเนะี่ยเนาะแต่ว่ามื่อนี้เขาก็สิมาหาหมูอีกคนหนึ่งพี่น้องเมื่อน,นั้นเฮามาหาเป่าลาวสนาะเมื่อน,นั้นเนาะเมื่อนี้เฮามาหาบอคอนสตูดิโอพี่น้องแต่ว่าก็เป็นหมูห่วยตั้งสองเนาะ สองเนื้อเพื่อนสองคนเดี๋ยงก็ะติไปไปเบิ่งไปชมเพื่อนเพื่อนน้ำกันมาเพื่อนเพื่อนมันเป็นตังใจเนาะไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้อนทอดทางเมฆชาบ้านเพื่อนทางชาวบ้านเพื่อนเด็กคือกันกับทางเชาบ้านขคอยน้องเพื่อง เป็นทางแดงเนาะทางแดงนะทางกลัง no. no. ่น่พี่น้องเว้าง่ายๆก็เนาะก็คือกันกับทางบ้าน่อยเลพี่น้องก็คือกันกับหลายๆบ้านเนาะว่าหลายหลายบ้านก็ยังมีทางแดงอยู่พี่น้องเอ้ยตามชนบทดูสปปลาวเฮาเนาะเป็นทางบ่มีนะไอ้ทางคนกีดปานใดเนาะภาพิันนี่เด้อพี่น้องว่าเฮาบ่มีไม้กันสันนะ มาคนเดียวมันอ่ะท mm ับรถไปน้ำทรายไปน้ำพี่น right. ้องให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะไปตะลุยเขื่อนเพิ่นเลยพี่น้องไปเบิ่งเขื่อนเพิ่นสวงามดือสวงามเนาะดือเขึอนใหญ่หลังน้อยสำใดพี่น้องเพื่อนยูทูบเบอร์เฮาะทานตอนสตูดิโอเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเขื่อนเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นไปอยู่นั่นเองพี่น้องเลย คอนสตูดิโอเนาะดูท่าสิลงไปหาเพิ่นเด้องพฮอดไดิเร่พี่น้องเนาะเกียนแทนคอนสตูดิโอพี่น้องยูทูบเบอร์ดังของเขาพี่น้องเลยสบายดีสบายดี สวัสดีสบายดีทางผู้มพี่น้องทานพร้อมสบายดีสบายดีเพื่อนโอ้นั่นกะเมียเพื่อนน้อพี่น้องสาวจ้อยพี่น้องเลยสวัสดีทางผู้ชมไปทางใดยิ้มแล้วก็เต่ามันพี่น้องมาจากคนรน้อมามาผู้เดียวมือนี้เมนอ๋อนี่ก้สิไปเอาเครื่องอะไรนะทาส้มเงินใหญ่นี่ดอกแม่ชู้เพิ่นไปเอาเครื่องพี่น้องเลยโดยแมนแล้วเอาเครื่องอยู่สวัสด์ลงสิลุงภากันลงสวัสด์มือนนี้ฮะ ก็มาตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็สิพาพี่พาน้องอันมาเบิ่งเฮือนเพิ่นจักน่อยเนาะเพราะว่าเพราะว่าได้มาแหละก็โอ้ตเติมพี่น้องเอ้ยกําลังตเติมใหญ่ดีพี่น้องเฮือนเพิ่นเนาะนี่เด้อพี่น้องเนเนยูทูบเบอร์เฮาเนาะยูทูบเบอร์ยางพี่น้องเอ้ยปาด เพื่อนหลังใหญ่ดีพี่น้องเอ่ยฮะไปพ่ปอโอ้เพิ่มไปบ่นี่ฮะเพิ่มเพิ่มห้องไปอีกบ่ไปพายางนี่เดี๋ยวให้เพื่อนพายางมืเพื่อนเล็กเด็กชหน่อยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อง ธรรมดาเนาะโหคนงานก็บักยังหลายเลยอันนี้ก็จะเป็นคนเอ่ห็นเฮือนระท่านผู้ชมเอ่อสิบกว่าคนอันนี้อันนี้จ้างอันเท่าเบิดนี่ยสามหมื่นสามหมื่นเอ็ดสามหมื่นเอ็ดอันอันอันเครื่องอยู่นเฮาเบิดเนาะโอ้โหใช้ข่ามือซื้อ สร้างในบ้านเองบ่นี่อยบ้านสีกายในบ้านคอนแตนโอ้เ,เพิ่มไปเป็นเฮือนครัวบ้นบานนี้เนาะเฮือนครัวกับผมเป็นเฮือนธรรมดาเลยก็ได้โตไปโตไปอีกสิห้องสตูดิโอนะเออผูกเป็น้องเป็นกระเฮ็ดห้องสตูดิโอห้องส่วนตัวอ่าหัธรรมดาพี่น้องเลยนี่เนาะชนะผู้ใดยังบ่เคยเห็นพี่น้อง บ้านยูทูบเบอร์ดัด<า>งของเขาอ่าจะรับผู้ใดที่ยังโมเคยเห็นหรือว่าเห็นแล้วก็เบิ่งซ้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องอัปเดตนะเนาะอันเพิ่นก่อสร้างใหม่นี่พี่น้องเออบางบางเอ็ซีบางคนก็นยังถามอยู่ว่าอัปเดตใ้เบื้องไรเมนเนี่ยเพื่อนอันไม่หรอกค่ะจะอัปเดตอะตาผู้ชมดูเพราะว่าอันตอนนี้เพิ่นก็นหาก,กันยังอัปเดตอยู่อันก็ยังยังเฮ็ดใหม่เนาะเพราะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่นี่ บ้านเดือนนึงพี่น้องประมาณอีกเดือนหนึ่งพี่น้องเลยเปอด์เซเรียลสมบูรณ์เนาะกระเบิดลายเซนเดอร์เรนนี่เนาะเหยียบแซนแล้วได้น้อยอ่าอ๋อ้พี่น้องรวมๆแล้วเกือบล้านพี่น้อนเหยื่อเงินหลังนี่เนาะสามหมื่นเอ็ดเมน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 าเขื่อนอีกยังไม่แล้วยังซื้อมาเนยอ่อ้ โอเคเดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามส้มเฮาสิพากันลงสวรรค์บัดนี้เนาะอ่าแม่เมนเมนโอเคโอเคไปสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้มาพ่อก็คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาเที่ยวสวรรค์นักเขตมลินสวรรค์นักเขตสวรรค์ก็คือจังหวัดสวรรค์นักเขตเนะแต่ผสมบางคนก็ยังงงๆอยู่เนาะเกี่ยวกับเออ่แขวงแขวงก็คือจังหวัดแต่ผสม สวรรค์เขตก็เป็นเมืองใหญ่เลยทีเดียวสิภาสมบรรยากาศแล้วถา้าผู้สมบูรณ์นะทลางมันสิก็โอเคอย่งเนาะเรียบดีแต่ลายคนก็อยากเบิง่งเนาะสวรรค์ กะบบ่แตกต่างกันเด้อท้าผู้ชมกะบรรยากาศกัคล้ายๆกับปลาังนั่นล่ะกะบ่แตกต่างกันหลายประด็ทางนั้น มาฮอเทือราทำไปแล้เ้ามาฮอทเทบ่าวฟอนสตูอิโ่เป็นทียบร้อยแล้เนาะไปเบิดมื้อจนคำพี่น้องเลยจนคำวันนี้ก็ค่ำอะไรกัคอยกับมาส่งเพื่อนเนาะมาส่งเพิ่อนดูบ้านหวยยางหละแล้วก็คอยกับกับบ้านพี่น้องเป็นคำแล้วเนแยกทางกันกูเลยเนาะท้ามีโอกาสหน้าพ่อกันไหม่พี่น้องสำหรับทีนี้ก็ขคอยจบเพียง่านี้ะดันโซนใหม่ทีน้าพัดใหม่เจ้าสวัสดีสบายดีพี่น้อง